โอเคคราฟมาก้ามีส่วนร่วมจากมวยไทย boxing มวยไทย the kick kick is very kick จะ relevant จากมวยไทยเอ่อ rhythm timing เอ่อ elbows เอ่อ we use เราจะใช้ knee ด้วยนะครับเอ่อ even headbutt ก็มี แต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนคือเอ่อ sport fighting มวยไทยเป็น sport เอ่อกีฬานะครับ ของมวยไทยเอ่อของคราฟมาก้าก็ไม่ใช่เอ่อ it's a self defense เล่นป้องกันตัวนะครับ so เราจะใช้วิธีอย่างเช่น ตีไข่จิ้มตาเอ่อ anything which we can use ใช้จิ้มคอ หนังสือพิมพ์ที่หมุนได้เราก็ใช้ได้ กระเป๋าเป็น shield ป้องกันเราก็ใช้เอ่อไฟใช้ก็ใช้ได้ปากกาก็ใช้ได้ กุญแจก็ใช้ได้ ก็เข้าจุดอ่อน เข้าแรงด้วย
เรามาดูสถานการณ์เมื่อคู่ต่อสู้นะครับใช้อาวุธครับคุณผู้ชม ถือว่ารวดเร็วมากครับคุณผู้ชมแล้วก็ใช้อาวุธของคู่ต่อสู้สามารถโต้ตอบกลับได้ครับเรามาชมภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม ดูจังหวะการสอดแขนนะครับรวมไปถึงการปลดอาวุธจากคู่ต่อสู้ การล็อกแขนแล้วก็ตีเข้าไปบริเวณขมับหรือใบหน้า ดูภาพแคบครับคุณผู้ชมครับ สังเกตทุกส่วนนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นมือเท้าเข่าศอกนี่ในระยะช่วงสั้นๆนะครับคราฟมาก้านี่ถือว่าทำได้ดีพอสมควร
Bursting in and stabbing, closing the distance, yeah, moving into the disarm and breaking, knee to the groin, strike to the head. Why do we stab in? Why do we move in and close in the distance? Because if we use this, yeah, it will break our arm. Pressing down, we need to stab in. There's a sliding motion on the weapon. All right, one more time, sliding motion. Okay, now coming into the head. Okay, we close in because this is a problem. Yeah, it will break our head. From here, if we're moving in, boom, with the stabbing motion, we're closing the distance. It's no longer a problem. The stick is no longer a problem. Bursting in with the stabbing motion, kneeing the groin, disarming, breaking, using the stick when necessary, striking possibly to a break joint, moving away, scanning to a safe location.
เรามาชมภาพเต็มๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับคราฟมาก้านี่นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเอาใช้งานครับใช้งานได้จริง ลักษณะการชกช่วงสั้นหรือการเข้าไปเสียบนะครับถือว่ารวดเร็วนะครับไม่เอาท่าสวย จังหวะที่เข้าไปแล้วล็อกแขนคู่ต่อสู้รวมไปถึงการตีเข่านะครับคุณผู้ชมต่อเนื่องไปเลยครับกระแทกเข้าไปบริเวณลิ้นปี่ของคู่ต่อสู้แน่นอนครับคุณผู้ชมครับโดยปกติคู่ต่อสู้จะรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกนะครับจุก จังหวะนั้นเองนะครับจับแขนนะครับลักษณะการบิดแล้วก็ปลดอาวุธ ถ้าบิดแขนแรงๆนะครับคุณผู้ชมครับแขนของคู่ต่อสู้นี่มีโอกาสหักได้ครับคุณผู้ชมเมื่อปลดอาวุธเรียบร้อยแล้วเอาอาวุธของคนร้ายนะครับตีเข้าไปครับบริเวณใบหน้า หรือว่าทัดดอกไม้แน่นอนครับ หยุดได้ทันที ห้าวินาทีเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับสำหรับเวลาในการใช้ไปในครั้งนี้
Uh, B J J groundwork. Uh, of course in Krav Maga เราจะบอกว่าพยายามไม่ ไม่ลงที่พื้น โอเคแต่ว่าบางครั้งอาจจะช่วยไม่ได้ situation ของเราเราก็อยู่ที่พื้น เราก็มีวิธีแก้ปัญหานะครับ uh, again it's that's the principle of Krav Maga ก็ explosive explosive fast uh, to sensitive vital areas นะครับ uh, anything you can do ใช้อะไรก็ได้ที่จะให้เรามีชีวิตอยู่แค่นั้นยูโดก็มี throws take down ก็มี แต่ว่า take down ส่วนมากจะเป็นเอ่อเอ่อ law enforcement syllabus ของตำรวจนะครับเอ่อ Krav Maga there's many different syllabus. What I teach ที่ผมสอนไว้คือ civilian syllabus ที่สอนคนธรรมดา เราก็มี military syllabus ที่สอนทหาร แล้วก็มี law enforcement ที่สอนตำรวจ V I P protection ที่สอน bodyguard นะครับ air marshal ก็มี So there's different different ways. uh, even kids children's syllabus is different from the civilian syllabus. uh, ไม่เหมือนที่สอนผู้ใหญ่ สอนเด็กๆ แล้วก็เอ่อสอนเขาว่า prevention ต้องป้องกันยังไงนะครับเอ่อ we also teach focus เราจะ focus เอ่อ สุขภาพของเด็กเอ่อ alert ความ ความ alert ใช่ของเขา
ตื่นตัว สดชื่นตื่นตัว
ใช่ครับ
เอาละครับมาดูอีกสถานการณ์หนึ่งครับคุณผู้ชมครับ แม่คุณผู้ชมอาจจะมองไม่ทันนะครับคุณผู้ชมครับมาดูภาพช้าครับ ถ้าไม่ทันนะครับมาดูภาพช้าแคบๆกันอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม ลักษณะการต่อสู้ของคราฟมาก้าครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ อยากให้คุณผู้ชมลองมาฟังเทคนิคจากอาจารย์จูเลียนกันครับ
If from a longer distance you realize there's a knife threat coming in, boom, do not wait. Kick and move away. However, if you are late in the timeline and notice him coming to stab, coming in, defending wrist to wrist with the fleshy part of your hands, making a good body defense, coming in, simultaneously striking, wrapping, knee to the groin, follow up with finishing modes, moving to a safe zone.
ดูอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม คราฟมาก้านะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ต้องรวดเร็วนะครับ แล้วก็อาวุธอะไรที่ไม่สำคัญนะครับ ต้องตัดออกให้หมดนะครับ ดูจังหวะนะครับ เมื่อคนร้ายแทงนะครับ ใช้มือปัด ในขณะเดียวกันก็ล็อกแขนคู่ต่อสู้ แล้วก็ตีเข่าครับคุณผู้ชม จุดที่สำคัญนะครับ เป็นจุดอันตรายนะครับ ที่คราฟมาก้านะครับ มักจะบอกเสมอก็คือบริเวณลิ้นปี่นะครับ กระเพาะปัสสาวะ รวมไปถึงบริเวณอวัยวะเพศจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ครับคุณผู้ชม แน่นอนครับ ถ้าโดนบริเวณลิ้นปี่นะครับ มีอาการจุกครับคุณผู้ชม เมื่อขณะที่คู่ต่อสู้นะครับ ตัวงอครับคุณผู้ชมครับ สามารถที่ใช้ศอกเรานะครับ กระแทกเข้าไปบริเวณหลังนะครับ แน่นอนครับ ถ้ากระแทกบริเวณหลังก็มีการบาดเจ็บบริเวณหลังเหมือนกันครับคุณผู้ชม และสถานการณ์นี้นะครับ พอจะมีเวลาให้เราดีดตัวเองออกจากสถานการณ์อันเลวร้ายได้ครับคุณผู้ชม สี่วินาทีครับคุณผู้ชมครับการต่อสู้จริงไม่ถึงสองวินาทีแน่นอนครับ
คอนเซปต์ของ Krav Maga คือ สิบ วินาที สิบห้า วินาทีก็เราคิดว่าก็นานแล้วนะครับ Most engagement real in out ไปทุก martial art ก็มีความความดีของเขาแต่ว่า for the purpose of self defense ป้องกันตัว Krav Maga is actually, in my opinion, the best.
ช่วงหน้าเรามาชมกันครับว่าเทคนิคและวิธีการการต่อสู้ของคราฟมาก้า
Believe in first
โดยใช้เวลาไม่ถึงสิบวินาที จะเป็นยังไงติดตาม
another hundred percent is in the body.
ช่วงหน้า